เลย ว้าว อ้าว อ้าว ดีแล้วเรา The Happy Kid น้องเคน
ครับ
น้องพี่คุณครับน้องเคนอ้าว โอ้ no หายไปไหน อ๋อว่าน้องเคนไม่สบายอีกแล้ว
โอ้เมื่อวานก็ไม่สบพี่คุณก็ไม่สบายวันนี้น้องเคนก็สบาย
วันนี้น้องเคนไม่สบาย
ไม่ สบาย
แต่ว่าเรามีด็อกเตอร์มาเพราะเราชวนด็อกเตอร์มาแทนน้องเคนขอเชิญตี
ด็อกเตอร์จิ๋ว
ด็อกเตอร์จิ๋วน้อยจ๋อย
มาอีกแล้วนะคะเป็นเพื่อนสนิทกับด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ชุงชังยงชังเขียด
<laughs>
เอาด็อกเตอร์จิ๋วครับวันนี้เราจะมาทำอะไรเหรอครับ
ทำลูกโป่งน้ำ
ลูกโป่งลอยฟ้าครับ ว้า ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับด็อกเตอร์จิ๋ว มีน้ำส้ม สารอะไรครับ
มีน้ำส้มสายชู
แล้วก็
มีเบกกิ้งโซดา
อันนี้ก็
ขวดเปล่า
โอเคแล้วก็
ลูกโป่ง
กี่อันครับ
4 อัน
ไม่ใช่1 2
หนึ่งสอง
3
โอ้
โอเคไม่ต้องนับแล้ว วันนี้เราจะมาทำลูกโป่งน้ำใช่ไหมครับ
มี10 อัน ลูกโป่งมี10 อัน
วันนี้เราจะมาทำลูกโป่งลอยฟ้าวัน
ฮัลโหล นั่นน่ะ
เอามาต่อไปเลยครับ ต่อไปเราจะทำนะครับทำกันเลยเอาไหมทำเลย
ขั้นตอนแรกนะครับใส่เบกกิ้งโซดาไปก่อนนะครับ
เราก็ได้ลูกโป่งสามอันในเบกกิ้งโซดามาแล้ว ว้าว ยันดีจากผู้ชมผู้ใหญ่ วางไว้ตรงนี้แล้วเราก็ได้แล้วนะครับน้ำส้มสายชู3 ขวด
มีดาบด้วยชิง
สับเลย ทำกันก่อนไหมครับเอามาทำกันเลย
ทำกันเลย
วันนี้ใส่
เอาในนี้ นี่นะครับเราก็ได้ลูกโป่งมาแล้วนะครับด็อกเตอร์ครับขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรครับ
ด็อกเตอร์ครับเอา ใส่เบกกิ้งโซดา
ไปไหนครับ
ไปเลยกวด
ไปเลย ว้าว อ้าว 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 ดีแล้ว แล้วก็ลูกโป่งนะครับเมื่อกี้เราเพิ่งเทน้ำนะครับน้ำเต็มลูกโป่งเลยครับ นะครับเราก็แกะกันเลยไหมครับนะครับการทดลองนี้นะครับมันก็จะไม่ลอยนะครับไว้คราวหน้าเรามาทดลองกันใหม่แต่อันนี้นะครับจะแบบ ได้เราไม่ต้องเป่าลูกโป่งหนาๆเองนะครับแล้วก็ไปทดลองที่บ้านกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย